สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ สูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าที่เดินดีนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตร3/3เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เราเอามาย้อนหลังให้ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ดูสักหน่อยนะคะท่านผู้ชมมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนการคำนวณนะ เอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเอามาตั้งนะคะ เอารางวัลที่1มาตั้งนะคะ แล้วก็เอามาบวกกันค่ะ เอามาบวกกันอย่างนี้นะคะ เอาหลักหมื่นค่ะ เลข9ค่ะ9มาบวก6ค่ะ ก็เป็น15บวก2ก็17ค่ะ เอา7มาบวก6อีกทีนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลข3ค่ะ38อย่างนี้ค่ะ2ตัวมาตัวนะคะ งวดที่2ค่ะ0บวก4ก็เป็น14ค่ะเอาเป็น4นะคะ เอา4มาบวก8เป็น12ค่ะ บวก1ก็เป็น13นะคะ38อย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็งวดที่ออก598ค่ะ งวดที่3ค่ะ4บวก5เป็น9ค่ะบวก9ก็18ค่ะบวก8ก็เป็นลงท้ายเลข6ค่ะ เอา6มาตั้งค่ะ บวก5แต้มนะคะก็เป็น1ค่ะ งวดนี้ออกที่116ค่ะ โอ้เข้าทั้ง3ตัวเลยนะคะ งวดที่4ค่ะ8บวก1นะคะ แล้วบวก1อีกทีก็เป็น0ค่ะ แล้วบวก6ก็เป็น6ค่ะ6 1อย่างนี้อีกนะคะ งวดนี้ก็ออกที่690ค่ะ ก็เข้าที่หลัก10นะคะไม่ใช่เข้าที่หลักร้อยนะคะ งวดที่5นะคะเอา0มาบวก6ก็เป็น6ค่ะบวก9ก็เป็น15นะคะบวก0ก็ยังเป็นลงท้ายเลข5ค่ะ50ค่ะ งวดนี้ก็ออก5 593ค่ะ งวดที่6ค่ะ3บวก5เป็น8ค่ะเอา8บวก9ค่ะก็เป็น7ค่ะเอา7บวก3เป็น0ค่ะ05ค่ะ05นะคะงวดที่เพิ่งออกไปก่อนหน้านั้นนะ ก็เป็น อย่างนี้ค่ะ เข้า2ตัวเลยนะคะ เรามาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ8บวกไม่ใช่1บวก5เป็น6ค่ะบวก0เป็น6ค่ะแล้วก็บวก4เป็น0นะคะ05นะคะ ดูซิ05 05 3ครั้งแล้วนะ ก็มาอย่างนี้เลยนะ นี่เข้าแบบนี้เลยนะ มาต่อกันงวดที่จะออกกันนะคะ นี่จะเป็น หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะเอามาบวกกัน3บวก5เป็น8ค่ะบวก0ก็เป็น8นะคะ บวก3เป็น1นะคะลงท้ายเลข1ค่ะ16นะคะท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะมีหรือเปล่านะเราก็ยังไม่ต้องไปเชื่อใจนะคะ เขาเคยเดิน มายาว ก็ช่างมันนะคะแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะเราไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชม เรา FC ก็บอกว่าสูตรเยอะเกินไปมันไม่ไหวยังไม่ได้ให้เอานะท่านผู้ชมยังไม่ได้ให้เอาไปซื้อนะคะก็ต้องรอหลายๆสูตรก่อนนะท่านผู้ชมถึงจะเอามาเทียบชนแล้วก็ตัดออกมานะคะ ที่ลงไปนั้นนะคะ หลายๆสูตรที่ลงไปนั้น หมายถึงว่าให้ดูไว้แล้วก็เอามาเทียบชนกันดูนะคะ สูตรไหนที่มันน่าสนใจนะคะ ไม่ใช่ว่าลงไปทุกสูตรแล้วก็ให้เอาทุกตัวไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาเทียบชนกันนะคะ อันนี้ก็ลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเทียบชนกันนะคะ เมื่อกี้พี่ช้างก็พูดว่าจะเอาให้ดู ที่คำนวณไปนั้น จะเอาให้ดูท้ายคลิปนะคะ ก็ไม่ได้เอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดูตอนนี้เลยนะ ก็ลืมไปนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้จะเป็นสูตรอันนี้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เป็นสูตรนี้เนาะ ท้ายคลิปนะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวนี้นะ นี่ อันนี้เอามาปรับปรุงค่ะ สูตรนี้พี่ช้างก็เลยเอามาปรับปรุงค่ะ เป็นสูตรเก่านะพี่ช้างก็เพิ่มแต้มเป็นศูนย์แบบนี้ เขาก็ยังเข้านะคะ ถ้าเอาแบบนี้เขาก็ยังเข้านะคะ นะ สูตรนี้จะเป็นสูตรปรับปรุงนะคะ แต่สูตรเนี้ยเขายังเข้านะคะ งวดที่แล้วนะ จะเอาให้ดูค่ะ เป็นสูตรนี้ค่ะ 3/3 ใช่ไหมคะ เป็นสูตรนี้นะ เขายังเข้านะคะ นะ งวดที่แล้วเขาเข้านะ แต่ว่าอันนี้พี่ช้างก็มาคำนวณย้อนหลังให้ FC ที่เข้ามาใหม่ ได้รับชมกันนะคะท่านผู้ชม เนาะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรายังมีหลายๆสูตรที่เขายังเข้านะคะ อย่างเช่น อะไรนะ สูตรอันนี้นะ วิ่งบนนะคะ แต่ไปลงล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณให้นะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณต่อกันนะคะ เสร็จแล้วก็มีอีกตัวนี้ ตัวนี้วิ่งล่างไปขึ้นบนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ยังจะมาคำนวณให้อีกนะคะ นะ เราก็ต้องมาคำนวณให้อีกนะ ส่วนสูตรนี้นะท่านผู้ชม สูตรนี้เข้า3ตัวเลยนะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาคำนวณให้ดูนะคะ โอเคนะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวไอ้อะไรนะที่ 559 นะ FC ขอมา เดี๋ยวพี่ช้างก็ค่อยเอามาลงนะคะ เดี๋ยวเอาสลับปรับเปลี่ยนกันนิดหนึ่งนะคะ เราลงแต่3ตัวบนโต๊ดหลายสูตรแล้วนะคะ เราก็มา ลงเด่นบนบ้างนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มาลง2ตัวบนบ้างนะคะ ก็ FC ก็ติดตามไว้นะคะ ที่สูตรเยอะๆนะคะ ยังไม่ต้องกลัว เราก็จะเอามาตัด ให้มันเหลือน้อยตัวนะคะท่านผู้ชมนะ โอเคนะ ก็มีประมาณนี้ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ